ดังนั้นคำว่าภพใหม่ไม่ใช่แค่เราตายไปแล้วเราได้ อัตภาพใหม่แต่ทุกครั้งที่เราคิดนึกเรื่องใดก็ตามนั่นคือเรา ได้สร้างภพใหม่สำเร็จเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ภพแม้ชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็น่ารังเกียจน่ากลัวพระองค์บอกว่ามูดคูดเป็นของมีกลิ่นเหม็นฉันใดสิ่งที่เรียกกันว่าภพก็ฉันนั้นเหมือนกัน แม้มีประมาณน้อยชั่วลัดนิ้วมือเดียวก็ไม่มีคุณอะไรที่พอจะกล่าวได้นั้นการที่บุคคลคิดขึ้นมาเรื่องหนึ่งเนี่ยพระองค์จึงให้ระวังมาก ระวังอะไรก่อนระวังความคิดอกุศล อกุศลเกิดมาปุ๊บโยมต้องทิ้งทันที ถ้าโยมไม่ทิ้งโยมเสพคบปัญหาคืออะไรโยมจะเกิดเป็นนิสัยนิสัยฝั่งไม่ดีเรียกอนุสัยนิสัยฝั่งดีเรียกอุปนิสัย โยมจะเกิดอนุสัยขึ้น เกิดนิสัยในการเสพคบคิดเรื่องอกุศลตลอดทั้งวันนี่ เกิดนิสัยไหม จิตโน้มไปในอารมณ์ใดมากๆจิตก็จะพุ่งไปในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลาอยู่เรื่อยๆแล้วเวลาจะตาย โยมจะคิดอะไรก็คิดสิ่งที่โยมเคยเสพคบมามากอกุศลนั่นเอง พระเจ้าจึงบอกว่าอกุศลอย่าคิด รีบทิ้งคิดปั๊บรีบทิ้งละนันทิทัน